กดเปิดการตั้งค่ามืออาชีพในเฟซแล้วต้องการปิดทำตามนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดหมวดมืออาชีพกัน ซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ถามกันเข้ามานะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราเปิดหมวดมืออาชีพแล้วเนี่ย หากต้องการปิดจะปิดได้ยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือ กดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ พอเราได้หน้าตาแบบนี้ให้เราไปที่จุดวงกลมสามจุด จุดวงกลมสามจุด ขวามือ นี่นะคะท่านผู้ชม กดแตะเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ให้เราเลื่อนสายตามาเกือบสุด เราจะเห็นคำว่าปิดหมวดมืออาชีพ จะเห็นคำว่าปิดหมวดมืออาชีพ ให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งที จากนั้นกดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อเสร็จแล้วจะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกคำว่าปิด ทีนี้ก็รอสักครู่นะ อ่ะ แล้วก็กดปิด เสร็จเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม กดรีเฟรชอีกที อ่า หายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเฟซปกติแล้ว เพราะว่าเราปิดหมวดมืออาชีพไปเมื่อสักครู่ แต่ถ้าหากต้องการเปิดก็ไปที่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ไปที่จุดวงกลมสามจุดเหมือนเดิม แล้วก็กดเปิดหมวดมืออาชีพเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ